ทุกวันนี้อ่ะคุณมันง่ายมากๆคุณไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ครูถึงบอกว่าคุณมีทุนยี่สิบกล่อง คุณเอาอะไรที่มีเต็มไปหมดเลยในแบรนด์นะคะ ออกมาแล้วยี่สิบกล่องคุณไม่พอขายดีกว่าไหม หลายคนเข้ามาในนพเก้าบอกว่า ไม่เคยอยู่แบรนด์ไหนเราขายง่ายเท่าแบรนด์นี้เลย เพราะอะไรรู้ไหม เราทำการตลาดกันหนักแน่นมากทุกคนออกมาแชร์รีวิว ที่มันเป็นของจริงทุกคนออกมาแชร์ภาพที่เป็นของจริงนะคะปีนี้ไม่รวยกับนพเก้าอย่าออกไปแต่ถ้าครบปีแล้วไม่รวยกูทำเต็มที่แล้วบอสบอกอะไรกูทำหมดแล้วบอสทุ่มโฆษณาเป็นล้านๆกูก็ยังรับลูกค้าไม่ได้เลยคือกูก็ทำแล้วค่อยออกไปค่ะนะคะปักหมุดรวยแบบนี้ค่ะเพราะครูก็เป็นคนคนหนึ่งนะถ้าทำแล้วต้องทำให้คนรวยอะค่ะแต่ถ้าทำแล้วทำไม่รวยจะทิ้งเงินทำไม
อืมนั้นผมแนะนำเลยนี่แบรนด์นี้นพเก้าครับ
ใช่ลองดูปักหมุดกับเราสักปีหนึ่งนะคะเราไม่ได้พูดแบบว่าเพื่อชักจูงแต่เรากำลังพูดว่าให้คุณต่อสู้กับตัวเอง
ครับ ใช่ ครับ
ให้คุณต่อสู้กับตัวเองให้ชนะนะคะ
เข้ามาก็เข้าเข้ามาดูก่อนก็ได้เข้ามาดูเข้ามาศึกษาก่อนแล้วก็มาดูก่อนว่าเออจริงไหมที่เขาพูดที่พี่พรที่พี่พูดเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยจริงไหม
ปีหนึ่งปักหมุด อ่า มาดูแล้วทำเลย ค่ะ ไม่ต้องเอาเงินมาตุมกับเรา
นะครับ เอ้ยไม่ต้องครับคุณมาเรียนรู้ก่อน
คุณแค่มาเรียนรู้ซื้อสินค้าชิ้นเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่ำสุดมาเรียนห้าบทเรียนฟรีเข้ามาคลุกคลีกับพี่น้องเรามาตีสนิทโลดเลยค่ะ
ครับ ครับ ใช่
นะคะมาถามข้อมูลมาตีสนิทเลย
ทุกคนน่ารักทุกคนครับ
ทุกคนให้ข้อมูลคุณฟรี เข้ามาลองดูค่ะปักหมุดรวยต้องเอาจริงค่ะอย่าล้อเล่นมันไม่ได้ใช่เวลาล้อเล่นแล้วนะคะปีหกสี่มันเป็นเวลาที่ต้องทะลุทะลวงแล้ว ครูจะทำเต็มที่แล้วคุณไปพิจารณาว่าหนึ่งหน้าฟีดคุณมีหน้าสินค้าขึ้นมาสักสักชิ้นหรือยังสองมีหน้าคุณหลาอยู่หน้าเฟซหรือยังสามคุณเคยแชร์รีวิวใครหรือยังสี่คุณเคยมีภาพคลิปตัดต่อของทีมงานหรือยังห้าคุณเคยแชร์เพื่อนฝูงไปหน้าเฟซคุณไหม ให้ไปเช็คตัวเองนะคะอยากรวยอะไรที่ครูพูดไปนั่นคือเงินให้คนเห็นหน้าคุณทุกวันเลย
ใช่
นี่นี่มาให้เงินเลยนะเนี่ยมาให้สูตรที่ทำเงินได้สองก็คือ เขาไม่รู้หรอกว่าคุณทำอะไรถ้าคุณจะมาแต่แบบให้เขาเห็นหน้าอย่างเดียว ตามด้วยโพสต์ต่อไปคือโพสต์สินค้านะคะคุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะพวกเราจะไม่ปล่อยมือคุณเลยเราจะทำทุกช่องทางทุกวิถีทางให้คุณขายได้ให้คุณมีทีมงานให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเพราะสินค้าต้องตอบโจทย์ถูกต้องไหม
อืม ต้องครับ
ครูและบอสมีหน้าที่ทำสินค้าให้ตอบโจทย์ผู้คนสี่ปีที่ผ่านมาผลลัพธ์เราเป็นไงพี่บัว
สุดยอด
เยอะมากจนเอามาใช้ไม่หมด เพราะฉะนั้นค่ะเราสร้างผลลัพธ์ก่อนแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไป เราจะมาโปรโมทผลลัพธ์ของเรานี่แหละค่ะในทุกช่องทาง เพราะฉะนั้นการตลาดของเราไม่ใช่ยิงโฆษณายิงแอดให้คนรู้จักในปีแรกรับรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะแต่ไม่มีผลลัพธ์อะไรใครเห็นเลยอันนั้นเราไม่เอาค่ะมันเป็นการตลาดที่เราไม่เอาตั้งแต่แรกเพราะเราชอบความต่าง จนมาถึงวันนี้ค่ะเป็นวันที่ครูพร้อมมากแล้วที่ครูจะเอาผลลัพธ์ทุกอย่างในเรื่องของสินค้าผลลัพธ์ทุกอย่างในเรื่องของการขายผลลัพธ์ทุกอย่างในเรื่องของการที่สามารถปั้นคนรากหญ้าคนที่จบการศึกษาน้อยๆ
ครับ
สามารถมีเงินเดือนมากกว่าคนที่จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
ครับ
นี่คือหลักฐานที่เราสร้างมาสี่ปี ทีนี้ล่ะค่ะเราจะเอาหลักฐานเหล่านี้ล่ะค่ะไปยิงแอด คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผู้คนจะต้องว้าวในผลลัพธ์แน่นอนเพราะ มันเป็นจริงทุกอย่างมันมีคนตัวเป็นๆทุกอย่าง
ใช่
เนาะเพราะฉะนั้นเราต่างคนต่างมีหน้าที่ครูมีหน้าที่อย่างที่บอกค่ะทำยังไงให้สินค้าของครูมีผลลัพธ์ทำยังไงให้คนปากต่อปากซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำแล้วทีนี้เหลือแค่คุณ ออกมาให้เขาเห็นหน้าหรือยังออกมาบอกหรือยังว่าคุณขายอะไร ชัดเจนหรือยังไม่ต้องอายค่ะขายนพเก้าอย่าอายใครขายนพเก้าต้องโคตรภูมิใจคนไทยทำคนไทยพาสำเร็จแล้วคนไทยพาไประดับโลก
อ่าใช่ครับ
โคตรภูมิใจเลยครูบอกคุณเลยนะรายการทีวีค่ะติดต่อครูมาตั้งแต่เมื่อปลายปลายปีที่แล้ว สามสี่ แบบรายการแล้วนะคะตอนนี้ สามสี่ รายการแล้วนะคะเหลือแค่ครูตัดสินใจในปีนี้เองว่าจะไปรายการไหนบ้างนะคะรายการดังๆทั้งนั้นเลยด้วยนะคะเหลือแค่ครูตัดสินใจ เพราะฉะนั้นคุณฟังไว้นะ แบรนด์นพเก้าโคตรน่าภูมิใจเลย ถ้าไม่งั้นนะคะกระทรวงสาธารณสุขค่ะไม่มาบอกเราหรอกค่ะว่าอู้สินค้าคุณน่ะเอาไปประกวดเลย
อืม
นะแล้วก็ส่งเอกสารมาให้ไปลงชื่อประกวดเลยประกวดเป็นสินค้าคุณภาพ
ใช่ครับ
ฟังนะคะ โคตรน่าภูมิใจ
ภูมิใจนะภูมิใจ
สินค้าที่คนไทยสมองคนไทยทำเองคิดเองทำเองดำเนินการเองอะค่ะจนมีวันนี้โคตรน่าภูมิใจเลยเป็นครูอะค่ะแบบจะไม่อายเลยนะบอกเต็มนี่เลยขายนพเก้าเป็นชาที่คนไทยจะเอาไประดับโลกค่ะ
อ่า
คนต่างชาติอะค่ะเกือบโอ้น่าจะเกินหกสิบประเทศไปแล้ว ให้การยอมรับ
ครับ
คุณไม่เห็นเหรอภาพรีวิวฝรั่งกินชานพเก้า ทั่วประเทศไปหมดเลยทุกประเทศว่าทุกคนนะคะจะไม่ปล่อยมือกันนะคะเราจะไปด้วยกันเราจะจับมือกันใครที่เปิดบินไปแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะคะทำเต็มที่เต็มพลังของคุณครูจะทำเต็มที่เต็มพลังของครูเพราะฉะนั้นเตรียมตัวของไม่พอขายท่องไว้คำหนึ่งค่ะเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับง่ายๆสบายๆมาเท่าไหร่ไม่เคยพอขาย